เราเจอข้อโต้แย้งนะครับ ที่บอกว่าขอปรึกษาภรรยาก่อนนะครับ เดี๋ยวขอปรึกษาภรรยาก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าเราเจอข้อโต้แย้งแบบนี้ แนวทางในการตอบนะครับ แน่นอนละครับว่าเราจะทำอะไรเนี่ยจะต้องปรึกษาภรรยากันก่อนนะครับ เพราะการทำประกันชีวิตเนี่ยไม่ใช่แค่การทำทำประกัน ซึ่งชำระเพียงหนึ่งปีหรือสองปีเท่านั้นนะครับ เพราะมันชำระกันหลายๆปี อาจเป็นไปได้นะครับที่จะมีคำถามจากภรรยา ที่เรายังไม่ได้คุยกันในตอนนี้ และอาจจะไม่มีคำตอบที่ชัดเจนให้กับภรรยา และถ้าหากภรรยาปฏิเสธขึ้นมา เราคงไม่สามารถช่วยปกป้องนะครอบครัวไว้นะครอบครัวเอาไว้ในฐานะที่เป็นหัวหน้าครอบครัวถูกต้องไหมครับ นี่ไม่ใช่การขัดขวางการปฏิเสธจากภรรยาของคุณลูกค้านะครับ แต่เป็นการทำในสิ่งที่ดีและเหมาะสมเพื่อครอบครัวอันเป็นที่รักยิ่งของคุณลูกค้านะครับ ดีไหมครับ ถ้าจะขออนุญาตที่จะไปพบภรรยาของคุณ แล้วให้ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับภรรยาของคุณด้วย ดีไหมครับ นี่ก็เป็นแนวทางการตอบข้อโต้แย้งสั้นๆนะครับ ต้องฝึกนะครับ ต้องเอา